เออคุณ ช่วงนี้ใช้เงินประหยัดหน่อยนะหุ้นบริษัทไม่ค่อยดีเลย
ฉันก็ไม่ได้อยากจะขอเงินคุณเพิ่มเท่าไหร่หรอกนะ เงินคุณตั้งเยอะตั้งแยะ จะให้ฉันประหยัดอะไร อะไรที่ทำให้มีความสุขก็ซื้อๆไปเถอะคุณ
นี่แกจะออกไปไหนเนี่ย ผัวแกเอาไปไม่เท่าไหร่ แกจะออกไปช้อปปิ้งอีกแล้วเหรอ
แม่ก็อยู่บ้านมันน่าเบื่ออะผู้หญิงไลฟ์สไตล์ไฮโซแบบหนู ก็ต้องออกไปช้อปปิ้งทุกวันมันจะแปลกอะไร กลับมาแล้วค่ะ ร้อนจังเลย
ไหนบอกว่าไม่มีเงิน ดูสิ ซื้อของแต่ละอย่าง
แม่ นี่แม่มาค้นของที่หนูซื้อมาทำไมเนี่ย
ฉันค้นอะไร ฉันก็แค่ดูว่าแกซื้ออะไรแค่นั้นแหละ
หนูจะซื้ออะไรมันก็เรื่องของหนูไหมแม่
ใช่ มันก็เรื่องของแก
อะไรอีกแม่
แกมีเงินซื้อของแพงๆแต่ไม่มีเงินให้ฉันนี่นะ มันใช้ได้ที่ไหน
โอ้ยแม่ ก็หนูซื้อของไปหมดแล้ว จะให้หนูเอาเงินที่ไหนมาให้แม่อีก
ก็เงินผัวแกไง เงินผัวแกที่ให้แก ก็มาให้ฉันสิ ฉันก็ต้องซื้อ ก็ต้องใช้จ่ายเหมือนกัน
โอ้ยแม่ แม่ก็แก่แล้ว แม่จะต้องซื้อต้องจ่ายอะไรอีก บ้านก็บ้านผัวหนู กับข้าวหนูก็ซื้อ ค่าน้ำค่าไฟหนูก็จ่ายหมดแล้ว แม่จะเอาเงินไปทำอะไรอีก
ไม่รู้แหละ แกใช้เงินไปมากเท่าไหร่ แกก็ต้องให้เงินฉันเท่านั้น ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ฉันก็จะไปบอกชาวบ้านว่าแกเป็นลูกอกตัญญู ไม่รู้จักบุญคุณ
โอ้ยอะไรก็บุญคุณ ถ้าหนูให้เงินแสดงว่าหมดกันใช่ไหมไอ้บุญคุณเนี่ย อ่ะ หนูมีให้แค่นี้แหละ ถ้าแม่อยากได้นะ แม่ก็เอาไปเลย
เออคุณ ช่วงนี้ใช้เงินประหยัดหน่อยนะหุ้นบริษัทไม่ค่อยดีเลย
ฉันก็ไม่ได้อยากจะขอเงินคุณเพิ่มเท่าไหร่หรอกนะ เงินคุณตั้งเยอะตั้งแยะ จะให้ฉันประหยัดอะไร อะไรที่ทำให้มีความสุขก็ซื้อๆไปเถอะคุณ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ คุณจะใช้เท่าไหร่ผมไม่ว่า แต่เดี๋ยวนี้ เบาลงหน่อยแล้วกัน
อืมอืม
อ่ะนี่ผมให้ อย่าทำหน้างอเลยยิ้มหน่อย แม่ครับ แม่อยากใช้อะไรแม่อยากได้อะไรแม่อยากซื้ออะไรแม่ก็ใช้เงินที่ผมให้กับแพลวนะครับ
จ้ะลูก
เออแพลวเดี๋ยวผมไปทำมันก่อนนะแม่ครับผมไปทำมันก่อนนะครับ
เฮ้ยแม่ แม่ทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
แกไม่ได้ยินลูกเขยฉันพูดหรอ
ได้ยินแต่แม่ไม่ควรหยิบไปแบบนี้ไหมแม่
ไม่รู้แหละ ฉันจะขอเงินแกแต่ละทีมันยากกันอีก
แม่นะแม่ทั้งผัวทั้งแม่ ไม่ได้ถึงใจเลยสักคน คนหนึ่งก็ขี้งกอีกคนก็ขี้บ่น
นี่แกจะออกไปไหนเนี่ย หัวแกเอาไปไม่เท่าไหร่แกจะออกไปช้อปปิ้งแล้วเหรอ
แม่ก็อยู่บ้านมันน่าเบื่อ ผู้หญิงไลฟ์สไตล์ไฮโซแบบหนูก็ต้องออกไปช้อปปิ้งทุกวันมันจะแปลกอะไร
มันไม่แปลกหรอกมีเงินอะหัดเก็บบ้าง ไม่ใช่ถลุงให้มันหมด ไว้วันใดแกไม่มีแกจะรู้สึก
โอ๊ยแม่ผัวฉันรวยขนาดเนี้ยไม่มีวันนั้นหรอก ค่ะว่าไงนะคะ
สวัสดีครับญาติคุณหมิงใช่ไหมครับ ตอนนี้คุณหมิงประสบอุบัติเหตุรถคว่ำครับ
ฮะ ว่าไงนะคะ
มีอะไรลูก
หมิงรถคว่ำค่ะแม่
แล้วเป็นอะไรมากไหมตอนนี้อยู่ไหน
อยู่โรงพยาบาลค่ะไปค่ะแม่ เป็นไปได้ยังไง เงินไม่มีเลยงั้นเหรอ ฮะ
เป็นยังไงลูกเจอไหม
แม่หมิงเขาโดนฟ้องล้มละลาย
โถลูกหมิง โดนฟ้องล้มละลาย ยังให้แม่กับเมียใช้เงินมือเติบอีก
หนูจะทำยังไงดีแม่ หนูไม่มีเงินรักษาหมิงเลย หนูผิดเองที่หนูใช้เงินเกินตัว
แพรวแม่บอกแล้วใช่ไหมว่ามีเงินให้เก็บ เอาเงินนี่ไป
แม่เอาเงินที่ไหนมาตั้งเยอะตั้งแยะอะ
ทุกครั้งอะ ที่แม่ขอเงินแกอะ แม่ไม่เคยคิดจะใช้เงิน หรืออยากจะซื้ออะไรนะ แต่แม่เห็นแกใช้แล้วอะแม่กลัวสักวันหนึ่งว่าแกจะไม่มีเงินให้เก็บแล้ววันเนี้ยก็มาถึง
แม่
เอาเงินไปรักษาหมิงลูกแม่เชื่อว่าหมิงต้องหาย
แม่หนูขอโทษ